สวัสดียามมื้อแลงครับ บ้านไม้ อบต. หรือว่าบ้านไม้จารย์เอบ้านต้นนะครับ <laughs> เอิ้นสั้นๆว่า อบต. เอบ้านต้นนะครับ มื้อนี้ยืงยางยืงยางพากันออกมาเบิ่งคลองน้ำ มาเบิ่งข้าว ข้าวปลูกไว้บ่ขึ้นจักต้นเลย เฮ็ดจั่งใดพี่น้องบัดนี้ น้ำก็เอาเข้ามาอยู่เด้ เนี่ย น้ำก็เป่งเข้ามาอยู่ แต่ว่าข้าวบ่เกิดเลย เพราะนั้นเฮ็ดนาปังว่าซั่นนะครับ ตัวนั้นก็บ่ขึ้นปานใด ขึ้นแต่หญ้า สองไฮ่นั่น ไฮ่นี่ปานหัวล้านว่าไฮ่นี่วะ ปานหัวจารย์หลอยยังว่าไฮ่นี่ <laughs> ปาดเสียงนก ยามมื้อแลงพี่น้อง บรรยากาศดีขนาดครับ อยู่บ้านต้น บ้านพะยืน บ้านต้นนั่น บ้านดงกลาง อำเภอพะยืน จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง นะครับ ว่าหั้นกันถ่ายคลิปรถหกล้อให้เบิ่งแล้ว บาดนี้ครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บ้านไม้นะครับ อยู่หน้าเต็นท์รถนะครับผม นี่ สิพากันมาเฮ็ดแนวกิน ก็กินข้าวแลงกันซะเด้พี่น้อง บาดนี้ กับท่านสบายใจเพิ่น นี่ครับ บ้านไม้กับบรรยากาศยามมื้อแลง เด็กน้อยเต็มอยู่ สบายใจเฮ็ดแนวกิน เฮาดังไฟต่อปะ นี่ดังไฟนี่
ยังกิน
ปิ้งปลาทูแล้วห่วย พอได้ปลาทูมาบักหลายเลย ดังไฟนะเฮา
ปลาทูน่าเนี่ย
ปลาทู ปลาทูใหญ่ ปิ้งปลาทูตำบักแตงเฮา
ตบป่นดิ ป่นนะ
เจ้าสิป่นบ่ ป่นต้องซื้อแมงดาขวดมาใส่
เออ สุดยอดเลยนะ
ใส่หม่องดังไฟเจ้าอยู่ไส ปิ้งปลาทูดังไฟจักหน่อยนี่พอดีเลย
เตาเนี่ย เตา
เฮ็ดแนวกินแลงก่อนพี่น้องนะครับ มาเด้อ บรรยากาศ เบิดยามหนาวแล้วล่ะบาดนี้ เบิ่งลักษณะเบิดหนาวแล้ว ฮ้อนคักๆละบาดนี้ ยามกะเว็นฮ้อน มีน้ำคลองเป่งเข้ามาอีกได้บ่อาจารย์นี่ น้ำคลองเขานี่ ให้เขาเจ้าเอามาอีกได้บ่นี่ ให้มันเต็มนี่ โดดน้ำเล่นอยู่นี่
ดีว่าดีแล้ว
นี่ครับ บรรยากาศบ้านไม้นะครับ ไปเฮ็ดกับข้าวกินแลง กินแล้วล่ะก็แล้วตัวเฮา ดังไฟแล้วได้นี่ ดังไฟแล้วได้นี่ ติดแล้วได้นี่ อิหยังคือหัวกากๆ อิหยังคือหัวกาก ให้เราเอาไก่มาติ
แม่นไก่ป่วย
สิเอาไก่มาใส่ปลาทูนี่ติเดี๋ยวนี้
เอาไก่ เอาไก่มา
เต้
ไก่ป่วย
โอ้ยเนาะ ขอสิปิ้งปลาทูได้พี่น้องบาดนี่ นี่ล่ะแนวกินเฮา ฉันจะปิ้งปลาทูนะครับ
ปลาก็ซื้อมาเยอะ
เอากับตำบักแตงไหม อันนี้ขนม
หลายคน
ขนมหยัง ขนมข้าวต้มผัดเราวะ แม่ใหญ่นั่น ข้าวต้มผัดเป็นตาแซ่บของเราอยู่เด้นี่ อันนี้ตำบักแตงจักสองหน่วย แล้วก็ปิ้งปลาทูตัวน้อย ตัวใหญ่ ตัวกลาง นะ มาแม่อาจารย์มาปิ้งแม่ <laughs> ใส่เล็กขีบนั่น ได้การแล้วได้นี่ ปิ้งข้าวเดียวตัวปลาทูเนาะ คันทอดมันๆ พี่น้องปิ้งเอาดอก ทอดมันๆ จวดๆ ไปพี่น้อง
เขาต้มมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้ว
ข่อยบ่มักทอดเด้ ข่อยมักปิ้งเด้
อาจารย์ปิ้ง
แม่น ข่อยมักปิ้งบ่ายเขาเด้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาทูเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ย คือฮ้อนมือแท้ มาเหล็กคีบไหมจาน ข้อยจะได้เหล็กคีบไหม ข้อยคือเอามือคีบเอาโลด นี่ นี่ครับพี่น้องครับ ปิ้งปลาทูกับข้าวแลงครับพี่น้อง เดี๋ยวตำบักแตงก่อนบัดนี้ ให้สบายใจแล้วมาเบิ่งปลาทูให้ข้อย ข้อยสิตำบักแตงก่อน ปิ้งคราวเดียวก็สุกดอก ตัวน้อยๆ นี่ก็แซ่บเลยนี่ โอ้ คือปลาซาดีนแต่ตัวน้อยๆ นี่ นี่แหม มันปลาซาดีนเลย ปลาทูหยังมาตัวน้อยดีแท้ ปลาทูแมว ญาติแมวกินเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง วันนี้เราจะญาติแมวกิน ญาติแมวกินเลย ญาติแมวกินปลาทู แหม เต็มเหล็กย่างเลยบาดนี้ ปิ้งปลาทู ปิ้งปลาทูเต็มเหล็กย่างเลย จวดจัด จวดจัด มาเด้อครับ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงครับ พุ้นน่ะ ท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศดีหายข้างคลองข้างน้ำ น้ำคลองใสๆ เย็นๆ ครับ ปิ้งปลาทูแล้วแหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ท่านสบายใจเพิ่นปิ้งให้สุดยอดเลย คักๆๆ ตำบักแตงจานเราไปตำมามันพี่น้องครับ นี่ครับ ตำมะแตง สดแซ่บๆ จ้าบาทพี่น้อง ไล่หวัดไล่ไข้ไล่ไอ นี่ มีฮอดขนมพร้อมได้ซื้อมานำ จาน จาน นี่แหม ปลาส้มไหม ไปปิ้งไว้ยังจานนี่ ปลาส้มไหม ปิ้ง <laughs> มันก็นั่งจอกอใจแคอยู่บัดนี้ หิวข้าวมื้อจังไหนซะนี่ มา ปิ้งปลาส้มก่อน เอ้ย พากันนั่งจอกอใจแคอยู่แหม โอ้ย ถ่ายคลิปเดี๋ยวเจ็บขาแหม คลิปยังก็คลิปไล่งัว
ไล่งัว
เออ เดี๋ยวสิลง
ฉากเสี่ยงตายนี่ฉากเสี่ยงพิการ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนสิลงช็อตให้ดอก เออ งัวพันธุ์หยัง เห็นบ่
บราห์มัน
เออ งัวพันธุ์หยัง บราห์มัน บราห์มัน เดี๋ยวปิ้งปลาส้มก่อนพี่น้อง
ของแน่ๆ เว้ย
<laughs> งัวพันธุ์บราห์มันว่าติ เดี๋ยวปิ้งปลาส้มก่อนพี่น้อง ส้มปลาซ้ำไฟยัง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา อีกห่อนี่ไว้กินดิบนี่
ปิ้งนำนะเบียงบักแดง
แม่บ่า มึงเฝ้าหยังบักเนี่ย ฮะ บักสกูปปี้ดู โอ้โห ผมกลัวหมาครับพ่อ พ่อ พ่อครับ ผมกลัวหมาครับ ว่าซั่น พ่อ
ก็หมาใส่เขา ใส่เขาก็เห็นบ่ ตลกขนาดนี้
ได้ปิ้งปลาส้มก่อน เอา ตัวนี้เอาไว้กินดิบ กินดิบบ่นี่ มีแนวแก้บ่บ่นี่ ขี้มูกตันดังว่ะ
มีตัวขาดบ่ได้ดอก
เป็นไข้ไหม เป็นไข้มันตายเลยว่ะ กินยาฉีดยามาสนั่นสิยัง
ทีมงานข้อข้องแดง
เออ ตาย ตาย ทีมงานข้อทองแดงก่อย นี่นะครับ ปิ้งปลาทูสองเข่งสามเข่ง ปลาทูน้อยปลาทูใหญ่ปิ้งใส่กันเบิดเลย ตำบักแตงสิจืดกวนแล้วนี่ จานเอครับ อันน้องกิ๊กเพิ่นไปเอาข้าวเหนียว เสียมากินพี้ละมื้อนี้ มาบ้านน้อยบ้านนั้นใหม่พี้ละ เพราะว่าอยู่หลังพุ้นมันฮ้อนหลาย โอ้ย ค่ำมาแล้วบ่เห็นหุงเลยบัดนี้ทั้งพี้ <laughs> มืดคือเลย ไปสำหรับการปิ้งส้มปลาเป็นยังไงบ้าง มาดูสิ โอ้ หอมขนาดเลยจานเอ้ย เออ แม่มันเขียนตัวก่อนเลยวะพี่น้อง อุ้ย หอมหอมหอม เดี๋ยวเอาออกก่อน หอมแล้วพี่น้อง ส้มปลาหอมแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว ได้การ ได้การบัดนี้ ปิ้งส้มปลาครับพี่น้องครับ เออ เอาออกโลดเนาะ สุกแล้วล่ะ ขาวเปิ้นเลื่อนเลยบัดนี้ แม่แก้มเปิ้นเวิน เจ้าผู้เดินหาดทราย เออ ใส่ละห่อนี่เด้ ปิ้งแล้วเด้อนี่ นี่พี่น้องเอ้ย อีกตอนหนึ่ง ปิ้งสามห่อ ฮึบ ฮึบ ปิ้งปลาส้มมันก็สุดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ หอมหุยๆ เลยจานเอ้ย ใส่ละผู้เอาข้าวเหนียวฮอดใส่ละมาเด้อบัดนี้ แล้วเราได้นี่ ผู้ไปเอาข้าวเหนียวฮอดใส่ละเนาะ งุ้มไว้ซะก่อน ซ้ำข้าวเหนียวมาพี่น้อง
มันมาแล้ว
กับข้าวแลงนะครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ ตำบักแตงของเราสิจืดก่อนละเนาะ ปิ้งปลาทูสร้างมัน มา มา มากินแล้วเหรอได้ดิ อ้าย มาเด้อ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เด็กๆ กินข้าวไหมเนี่ย สองหนุ่มนี่กินข้าวมา ปิ้งปลาทู ครับผม ครับผม แหละมากินข้าวก่อนค่อยไปเล่น มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันครับ ข้าวแลง ข้าวแลง กินแบบง่ายๆ นี่แหละ เอ้า ลูกสาวมาแล้ว มากินข้าวเร็ว กินไหม เด็กนักเรียน
กินค่ะ
กินค่ะ มาทั้งสองสาวเลย มาเลย มากินปิ้งปลาทูกับพ่อหลอยเลยมา มาพี่น้องครับ ไปได้ขา ขาเนี่ยไปขาน่ะ
โอ้ ขาแพงด้วย ประคบคำอยู่นี่
ประคบคำ ขาแพง ประคบคำเลย เออ ประคบเย็น
ประคบเย็น
เออ
คำแล้ว คำแล้ว
พี่น้องมา ขออนุญาตกินข้าวนะครับเด้อบาดนี้ จวดจ้าดครับ ที่เก่าที่เดิมนี่แหละนะครับ มื้ออื่นก็ออกไปงานลำอยู่สุรินทร์ มากินข้าวพี่น้อง จวดบาดนี้